ก็นะฮะที่ตามข่าวหน้าหนึ่งครับนายกก็ไปเยี่ยมนะครับ businessman มากเลยครับก็ไปคุยกับบริษัทต่างๆนะครับแล้วก็มีวาดอันนี้เป็นที่ทวีตใน อ่า X นะครับผมหรือ Twitter เก่านะครับก็มีวาดเป็นแผนที่ไทยด้วยนะครับว่า Land Bridge
อืม นี่นายกนายกโพสต์เองเลย
โพสเองเลยครับผมอ่าอธิบายว่าเออ Land Bridge มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับพี่มน
อืม ซึ่งอันนี้นี่ก็ต้องต้องบอกว่าเป็นนายกที่เดินทางเยอะมาก
เยอะอยู่เหมือนกันใช่ครับ
ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งที่ที่รับตำแหน่งเนี่ย นับประเทศไม่ถูกแล้วไปไปแบบทั่วเกือบทั่วโลกแล้วว่าแบบเยอะมากจริงก็ก็ต้องยอมรับว่าเดินทางเพื่อ
อเมริกาก็ไปแล้ว
หลักๆก็คือไปดึงนักลงทุนเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาในการลงทุนไทยก็อาจจะยังไม่ค่อยฟื้นตัวแบบได้ดีมากอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นนายกที่ทำงานค่อนข้างเยอะในเรื่องนี้เลยนะครับแล้ว landbridge ที่ที่ว่าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่เลยล่ะ
ครับ
ก็มูลค่าโครงการคร่าวๆจะประมาณหนึ่งล้านล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเปิดเผยเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการแล้วกันว่าจะครม.เนี่ยก็ อนุมัติในการศึกษาละว่า landbridge เนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างซึ่งเวลาการศึกษาแล้วก็รวมถึงให้เอกชนมาร่วมด้วยอะไรเงี้ยน่าจะใช้เวลาประมาณสักปีสองปีก็คาดว่าจะเริ่มการก่อสร้างแล้วก็ทุกอย่างเริ่มลงตัวเนี่ยน่าจะปีประมาณปีหกแปด สองห้าหกแปดนะครับก็อีกประมาณปีกว่าสองปีแล้วก็คาดโครงการจะเสร็จประมาณปลายปีสองห้าเจ็ดสามใช้เวลาประมาณห้าปี
อืม
นะครับแล้วก็เงินลงทุนเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทมันก็จะแบ่งเป็นสี่ระยะนะครับอันนี้รายละเอียดตามตามข่าวเลยนะครับก็ ระยะแรกเนี่ยจะเยอะหน่อยเพราะว่าต้องปูพวก infrastructure ค่อนข้างเยอะประมาณหกแสนล้านที่เหลือก็ประมาณแสนสองแสนล้านตามระยะไปนะครับและแน่นอนการที่ทำโครงการแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีทั้งเรื่องของท่าเรือน้ำลึกรถไฟรางคู่มอเตอร์เวย์ท่อขนส่งต่างๆแล้วก็ทางหลวงพิเศษอะไรต่างๆซึ่งพวก infrastructure พวกเนี้ยมันก็จะไปทำให้ตรง ที่บริเวณแถวนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการ
เจริญมากขึ้น
develop ดีขึ้นใช่พัฒนาได้ได้เร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อดีนะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาเรื่องของการขนส่งโลจิสติกส์อะไรต่างๆของประเทศด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วบริษัทจดทะเบียนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มรับเหมานะครับพี่มนต์เพราะว่าโอเคตรงนี้ถึงแม้เขาจะให้เอกชนลงมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ต้องไปดึงต่างชาติเข้ามาด้วยแหละแต่ว่าในส่วนของการรับเหมาเนี่ยเขาก็จะต้องให้
ใช่ อืม ใช่
เอ่อเท่าที่ไบค์เคยเช็คนะครับคือเขาจะให้ผู้รับเหมาในไทยทำ
อืม อืม
ต้องมีส่วนด้วยนะครับผมประมาณนั้น
น่าจะเป็น partner อะไรแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาก็หลายๆหลายๆโครงการที่ใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นว่า
อ่าใช่
บริษัทรับเหมาในไทย join partner กับ
อืม
ต่างชาติเพื่อจะเรื่องโน้ตฮาวเรื่องอะไรต่างๆด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็มาแต่ว่าก็ต้องมีมีบริษัทของไทยร่วมอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าจะเปิดใช้ที่ตามแผนที่เขาว่ากันก็ตุลาปี สองห้าเจ็ดสาม
อืม
นะครับ นี่ก็ก็เป็นอะไรที่ก็เรียกว่าน่าตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันก็เป็นการพัฒนาในส่วนใหญ่ของประเทศเลย
ครับ คือถ้าถ้าใครดูแผนที่นะครับ เดิมทีเนี่ยเวลาเขาจะขนส่งข้ามมหาสมุทรกันเนี่ยเขาต้องไปอ้อมตรงตรงมาเลเซียนะฮะตรงช่องแคบมาลากานะครับ
อืม อ่า ครับ
ทีนี้ถ้ามีตัวนี้เนี่ย คือไม่ต้องไปอ้อมแล้วนะครับก็คือ
อืม
ใช้ multimodal เลย ก็คือมาเทียบท่าเรือตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปทางราง แล้วก็ไปเชื่อมอีกฝั่งได้เลยนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งโลจิสติกนะครับผม
อืม
แต่ว่าเหมือนที่ไบร์ทศึกษามาเนี่ยก็คือว่า ถ้าเป็นเรือแบบขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าไปอ้อมช่องแคบมาลากาเนี่ยมันจะถูกกว่า ต้นทุนเขายังถูกกว่าอยู่
อืม
แต่ว่าไอ้ตัว
อืม
Land Bridge เนี่ยมันจะดึงกลุ่มของเรือขนาดแบบกลางๆมากกว่านะครับ
อืม
ก็จะมี target ของเขาอยู่นะครับ ซึ่งก็แต่แน่นอนถ้าเกิดพัฒนาเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็น positive โดยรวมกับเศรษฐกิจแล้วก็ผู้รับเหมาด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม
อ่า พี่บนจริงตอบคำถามนิดนึงนะครับ คุณนรถามเข้ามาว่าครม.อนุมัติโครงการ ให้ศึกษา Land Bridge แล้วเนี่ย อี อี ซี มันจะล่าช้าลงไหม
อืม
ส่งผลกระทบอย่างไรไหมครับ
ก็ตอนนี้จริงๆต้องยอมรับว่า อี อี ซี นี่เงียบเงียบไปนานพอสมควรนะครับ
อืม
แต่ว่าเท่าที่เราตามๆมาเนี่ยก็ทุกอย่างมันน่าจะยังอยู่ใน pipeline อยู่ หมายถึงว่ามันเป็นโครงการที่อนุมัติไปแล้ว
อืม
แล้วก็เรียกว่าเริ่มเริ่มดำเนินการไปบางอย่างแล้ว อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการทำต่อเนื่องไปมากกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่
ครับ
แต่ Land Bridge เนี่ยมันเป็นเหมือนของใหม่ แล้วก็ถ้าถ้าเราถ้าเราจำได้ในช่วงประมาณสักไม่นานเนี้ยมันมีข่าวเหมือนกันว่าเหมือนถูกยกเลิกไป
อืม
แล้วก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นกระแสเหมือนกันว่าถูกยกเลิกเหมือนกับว่าทุกคนก็ตกใจว่าเอ้ยจะไม่พัฒนานี้แล้ว แต่ว่าเมื่อวานก็ถือว่าเป็นเป็นเรียกว่าออกมายืนยันอีกทีใช่ว่าว่าศึกษาแล้วจริงๆ
มาชัดเลยนะครับผม
แล้วก็จะไปดึงนักลงทุนต่างชาติเข้ามาด้วยเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับทำควบคู่ไป เพราะว่าจริงๆมันเป็นคนละ area กันนะ อี อี ซี ก็ฝั่งอ่าวไทยตรงระยองตรงอะไรเงี้ย
ครับ อันนี้จะเป็นของฝั่งทางใต้
ใช่ทางใต้ตรงชุมพรระนองตรงนั้นนะครับ ซึ่งง่ายๆก็คือมันจะเป็นการเชื่อมสองฟากของทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเนี่ยเป็นเชื่อมกันทำให้การขนส่งต่างเนี่ยดีขึ้น ซึ่งแน่นอนช่วยเรื่องโลจิสติกแน่นอนนะครับ ส่วน อี อี ซี เนี่ยก็แน่นอนอันอันที่หลักก็น่าจะเป็นสนามบินนะครับ อันนี้ก็ยังเห็นการ develop แล้วก็เอาตรงๆมันก็ยังคุยกันไม่จบนะ เรื่องแบบว่าเรื่องยังมียังมีถกเถียงกันเรื่องที่ว่าจะก่อสร้างอะไรยังไงพวกนั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่า อี อี ซี ผมเชื่อว่าก็เป็นโครงการที่มันต่อเนื่องอยู่นะครับ แต่ไงรายละเอียดลึกๆเนี่ยอาจจะต้องขอเวลาไปไปดูเพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าต้องยอมรับ อี อี ซี นี่มันเงียบหายไปนานจากข่าวเหมือนกันนะครับ
ครับก็เดี๋ยวทักทายช่องแชทนิดนะครับคุณวีรยานะครับแล้วก็คุณบีนะครับ เอ่อคุณบีมีถามว่า เซ็ตอี
อืม
พี เอส ปีหน้าทำเท่าไหร่ เก้าสิบ กว่าแต่เดี๋ยวขอเช็คตัวเลขแป๊บนึงนะครับ
ประมาณเก้าสิบ ต้นๆถ้าจำไม่ผิดใช่
เก้าสิบต้นๆใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คตัวเลข exact นะครับก็กลับมาที่ ซี เค นะครับผมอันนี้ก็น่าจะขึ้นเมื่อวานเนี่ยขึ้นดีเลยครับพี่มนต์ขึ้นมา
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเป็นสอง sentiment ก็คือวันก่อนเนี่ยทางครม.เขาก็อนุมัติโครงการรถไฟรางคู่ซึ่งเราอัปเดตไปแล้วในเมื่อวานนะครับแล้วก็ตัวของ
อืม อืม ครับ
landbridge นะครับซึ่งมันก็เป็น
อืม
sentiment บวกหมดเลยนะครับตัวของ
อืม
ซี เค เองที่เป็น top pick ของเราเนี่ยก็เลย perform ดี พอสมควรนะครับ
อืม
อ่า ซี เค เองเนี่ยก็มี backlog ค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งจุดสามห้า แสนล้านเลยนะครับแล้วก็
ซึ่ง backlog นี้ต้องยอมรับยังไม่รวมโครงการที่พูดเมื่อกี้นะ
ใช่ยังไม่รวมครับ
อันนี้เป็นแค่โครงการที่ได้รับอนุมัติไปแล้วฉะนั้นเนี่ย potential ของเนี้ยก็ของ ซี เค เนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วตัวนี้ก็เป็น top pick ของเรานะครับ เราก็แนะนำซื้อเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทนะครับ ถึงแม้เมื่อวานมันจะขึ้นมาเยอะแล้วก็ตามเนี่ย ก็ยังเรียกว่า upside มันยังมีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าตัวรับเหมาต้อง
ใช่ครับ
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่รัฐบาลยังไม่มีเนี่ยก็เรียกว่ากลุ่มรับเหมานี่โดนเทออกมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งตอนนี้พอมีรัฐบาลใหม่โครงการพวกนี้มันอาจจะถูกผลักให้เร็วขึ้น ก็ทำให้ภาพรวมของรับเหมาโดยทั้งกลุ่มเนี่ยน่าจะมีได้รับประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจน นะครับ
ครับ มาดูตัวเทียบเคียงกันบ้างนะครับสำหรับสเต็กนะครับก็เมื่อวานก็ขึ้นมาพอๆกันนะครับ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผมแต่ว่าถ้าดูจากราคาในกราฟเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวที่อาจจะ underperform ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ลงลงอยู่กองอยู่ด้านล่างอยู่นะครับเอ่อสเต็กเนี่ยที่เรามองว่ามัน
อือฮึ
underperform กว่าในช่วงนี้เพราะว่าจะมี negative overhang
ครับ
นะครับเรื่องของโครงการท่อระบายน้ำที่เอ่อหนองหนองบอนนะครับผมซึ่ง
อืม
มันมีปัญหานิดนึงพอก่อสร้างแล้วเนี่ยมันไปส่งผลกระทบกับถนนมันแตกร้าวอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็บ้านเรือนเนี่ยซึ่งอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับผม
อ่า อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆบริษัทมีประกันแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าแน่นอนสมมติถ้ามันต้องจ่ายเนี่ยมันจ่ายไปก่อนกว่าจะเคลมประกันได้เนี่ย
อืม อืม อ่า
มันก็ไม่รู้เมื่อไหร่
มันเป็น sentiment ที่ไม่ดี
นะครับผม อ่าใช่เพราะฉะนั้นกำไรมันก็อาจจะลดลงถ้าเกิดเขาไปบุ๊กค่าใช้จ่ายในไตรมาสนั้นๆนะครับก็อันนี้ต้องถามพี่มนต์ว่าแนวเอ่อคำแนะนำของเราตัวนี้เป็นไงครับ
อือฮึ ครับ จริงๆตัวนี้ถ้าพูดถึง sentiment เนี่ยแน่นอนเป็นบวกนะ แต่ว่าภาพของธุรกิจเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า STEC เนี่ยก็เรามองแล้วก็เทียบเคียงเนี่ยยังสู้ ซี เค ไม่ได้นะครับ นี่เราก็ให้คำแนะนำเป็นแค่ถือนะครับ เป็นเป้าหมายอยู่ที่ สิบจุดแปด บาทเท่านั้นเอง ซึ่งในเรื่องของ ตัวค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องชดเชยเนี่ยมันก็ต้องถูกบุ๊กเข้ามาละ แล้วก็อย่างที่ไบรท์บอกก็ใช้เวลาในการเคลมประกันแรงต่าง ไม่แน่ใจว่าจะทันกันหรือเปล่า
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ภาพรวมของกำไรของเขาเนี่ยยังยังอาจจะยังดูไม่ค่อยดีในช่วงระยะสั้นนะครับ นี่ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตาต่อนะครับ แต่ก็ตามก็ต้องดูว่าถ้าโครงการใหม่ๆเปิดเนี่ย พวกนี้ได้เข้ามาก็อาจจะเป็นต้องรีวิสิตกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องดูว่าใครใครบิดได้อะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่